สวัสดีครับ กลับมาพบกับอัน ปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิป หรืออันเผารอยนะครับ คลิปนี้ครับไม่มีใครเหมือน และไม่มีใครมีแน่นอนสำหรับตัวรถรุ่นนี้ที่เป็นมือสอง ในราคาประหยัดเหมือนเดิมครับพี่ๆทุกท่านนะสำหรับภายในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับอันมีตัวตู้รถใช้ทำมาหากินอีกหนึ่งรุ่น น่าคบหามากๆเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันสำหรับคลิปนี้อันพาเป็นเจ้า TOYOTA Hilux REVO สองจุดสี่ ตัว J ไฟฟ้ารถปี สองพันยี่สิบ นะครับหรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยี่สิบจุดยี่สิบ แท้เลยราคาสำหรับตัวคาโก้ริบท้ายคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ครับไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะเยอะมาก สำหรับตัวรถที่ใช้ทำมาหากินแบบนี้นะครับแต่มันยังมีตัวโปรโมชั่นอีกนิดนึงแถมให้สำหรับเดือนมิถุนายนนี้ด้วยอย่างแรกครับคันนี้มีเงินกลับบ้านให้ ห้าพัน สองมีน้ำมันให้เต็มถัง สามมีฟรีค่าจัดค่าโอน สี่มีฟรีค่าจดทะเบียนลงเล่ม ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเติมแล้วครับออกรถไปปุ๊บพร้อมใช้งานทันทีนะฮะตัวรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานครับไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับอันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพถ้าเกิดซื้อหรือรับรถไปแล้วพบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ แต่สำหรับอย่างตัวปี ยี่สิบโฉมนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรที่เป็นเกียร์ธรรมดาแบบหกสปีดนะครับเพราะนั้นเนี่ยตัวหน้าคือจะเป็นตัวหน้าโฉมเก่าอันนี้จะเรียกว่าเป็นตัวหน้า เอ หนึ่ง นะฮะสีดำด้านนะครับไฟหน้าก็จะเป็นตัวหลอดไส้ฮาโลเจน reflector แต่ว่าตัดหมอกใส่คู่หน้ามาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าครับสำหรับหัวใจสำคัญอีกหนึ่งอย่างนั่นคือในส่วนของตัวเครื่องยนต์ตรงนี้ตัวเครื่องเดิมครับตามจุดตามซอกตามมุมตามหลืบต่างๆไม่มีตัวคราบน้ำมันเครื่องซึมนะครับสำหรับอย่างตอนเดียวครับในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้ได้มีวิธีการบอกและวิธีการดูให้กับคุณลูกค้าที่เป็นมือใหม่ในการเลือกรถมือสองใช้งานแบบละเอียดอยู่พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอย่างคันหน้าครับพวกนี้เนี่ยคือคันหน้าต้องเป็นแบบนี้นะฮะอาจจะมีร่องรอยพวกนี้บ้างสำหรับตัวคิ้วฝากระโปรงไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับหรือว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายเลยตัวจุดใหญ่คือจุดนี้ครับตัวน็อตคานหน้าเนี่ยนะซ้ายขวาฝั่งละสองตัวแล้วก็ในจุดวงกลมเนี่ยจะมีโลโก้ตัว R อยู่นะครับ R L นี่ก็คือแปลตรงตัวง่ายๆเลย left right หรือว่าซ้ายขวา นะครับต้องไม่เบี้ยวไม่ผิดรูปนะฮะรถต้องไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสำหรับตัวอย่างคันบนและก็คันล่างนะครับส่วนตัวตรงคิ้วไฟหน้าคู่หน้าอันนี้ก็ด้วยเช่นเดียวกันนะครับความโค้งเว้าหรือว่าการออกแบบตัวโครงสร้างตัวรถมันเป็นมาแบบนี้อยู่แล้วเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ต้อง สังเกตในจุดตามต่างๆอาทิอย่างเช่นพวกที่เป็นแบบจุดวงกลมสี่เหลี่ยมนะครับมันจะมีความสวยเสมอกันนะฮะและก็ในเรื่องของตัวการเว้นระยะช่องไฟค่อนข้างที่จะดีมากนะครับถ้าเกิดอย่างตัวตะเข็บด้านข้างเนี่ยรีโวมันจะมีการแปะด้วยพลาสติกสีดำนะฮะซึ่งเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการดูแบบละเอียดเนี่ยเราก็สามารถแกะตรงพลาสติกสีดำตรงนี้ออกได้นะครับแต่ถ้าเกิดอย่างพวกนี้เนี่ยคือมันเดิมหมดแล้วด้านข้างเราไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนะครับหรือไม่งั้นเราต้องมาสังเกตตรงแก้มมันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะบอกนะครับเราขึ้นมาด้านบนก่อนครับก็จะเป็นตัวน็อตฝากระโปรงนะฮะฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับฝั่งละสองตัวเช่นเดียวกันครับก็ต้องไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับน็อตต้องไม่เบี้ยวไม่ผิดรูปเรียมอยู่ครบเดิมจากโรงงานนะฮะฉนวนกันความร้อนนี่ยังเหลืองๆอยู่เลยนะฮะตัวอาร์คโตโยต้าอยู่ตรงฝากระโปรงเห็นอย่างชัดเจนนะครับและก็อีกหนึ่งจุดครับที่เราจะมองข้ามตรงจุดนี้กันไปเยอะมากสมมุติว่าอย่างเราดูตัวด้านหน้าเนี่ยเราดูตัวเครื่องไปแล้วเรียบร้อยเราเดินไปนู่นเลยไม่ใช่นะครับตรงนี้ต้องเอาใหม่ตรงนี้ต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของรูปแบบใหม่อีกหนึ่งจุดครับคืออยู่หลังตัวเครื่องยนต์ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นในส่วนหนึ่งของตัว body ด้านหน้าถูกต้องใช่ไหมฮะสีแห้งๆขาวๆเดิมๆนะครับไม่ใช่เป็นตัวสีเงานะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวสีแห้งหรือว่าเป็นตัวสีด้านนะครับถ้าเกิดอย่างตัว body โครงสร้างด้านหน้าเนี่ยเราไล่กันมาหมดแล้วเรียบร้อยต่อมาก็ต้องเป็นตัวนี้กันบ้างแหละครับว่ากำลังอัดของตัวเครื่องยนต์หรือว่าส่วนของระบบตรงไหนก็ตามของตัวเครื่องยนต์มีปัญหาหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องมาดูกันเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้กับคุณลูกค้าได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเผื่อในช่วงยุคแบบนี้เนี่ยอากาศมันร้อนนะครับ ใครไม่สะดวกเดินทางออกมารับชมรถตัวจริงที่ร้านก็ไม่เป็นไรฮะดูกันในคลิปวิดีโอนี้ได้ชัดเจนเหมือนกันนะครับอย่างสมมุติว่าตัวเครื่องมันมีปัญหาเนี่ยหรือว่าระบบส่วนไหนก็ตามของตัวเครื่องมันมีปัญหาเนี่ยนะฮะมันจะมีเสียงผิดแปลกผิดเพี้ยนหรือว่าปกติไปจากตัวของเดิมแล้วสายพงสายพานระบบหล่อเย็นทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะฮะตัวเครื่องนี่คือเดิมๆเลยนะครับ อี จี อาร์ รีมง remap อะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ เอ บี เอส นะฮะมีมาให้กรองเดิมนะครับพวกแบบอย่างตัวหม้อนงหม้อน้ำแบตเตอรี่ใช้งานยาวๆฮะเหลือแต่เต็มๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของแผ่นเพจแล้วก็สติ๊กเกอร์มอกตรงนี้ก็อยู่ครบเหมือนเดิมนะฮะถ้าเกิดอย่างสักพักหนึ่งเนี่ย มันไม่มีเสียงอะไรเกิดขึ้นหรือว่าเสียงผิดเพี้ยนอะไรเกิดขึ้นนะครับทำให้หูเราอ่าได้ยินได้เนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีอย่างตรงนั้นเราข้ามเลยครับเราจะมาดูตัวนี้กันเลย จุดหนักแน่นเลยกำลังอัดเครื่องยนต์ ดึงออกมาแม่งเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับอย่างตัวก้านวัดน้ำมันเนี่ยถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งในการ วัด ตัวกำลังอัดถ้าเกิดกำลังอัดมันมีการเสียเนี่ยหรือว่าเกิดการปัญหาเนี่ยมันจะมีหลายแบบด้วยกันกำลังอัดเสียน้อยกำลังอัดเสียปานกลางหรือว่ากำลังอัดเสียเยอะอันนี้เราก็ต้องมาดูว่าในส่วนของตัวภายในเครื่องเนี่ยมันมีปัญหาอะไรนะฮะพวกแบบอย่างอ่าฝาวาฝาสูบอะไรพวกนี้อย่างหรือเปล่านะครับแต่สำหรับตรงนี้คือไม่มีนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดในเรื่องของตัวอาการเนี่ยเยอะน้อยมันก็จะมีเป็นตัวควันน้ำมันนะครับหรือว่าเป็นตัวไอน้ำมันกระเด็นขึ้นมาแต่ถ้าเกิดค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาเยอะเนี่ยจะมีเป็นตัวเศษน้ำมันกระเด็นขึ้นมาหรือว่าพุ่งขึ้นมาขึ้นอย่างมาชัดเจนนะฮะเพราะนั้นอย่างตรงนี้คือไม่มีนะครับสวยๆเดิมๆเครื่องแห้งๆนะฮะอย่างที่บอกนะครับรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพนะ แล้วถ้าเกิดอย่างแบบเนี้ยรถมันไม่ค่อยมีในตลาดครับหรือว่าไม่ค่อยมีให้เราเห็นการทำท้องถนนทั่วไปเพราะว่าอะไรค่าใช้จ่ายในการทำสำหรับอย่างตัวรถพวกนี้เนี่ยคือมันแพงมากนะฮะเดี๋ยวปิดตัวเครื่องยนต์ก่อนนะครับอันจะทำให้พี่ๆทุกท่านได้รู้รายละเอียดและก็ได้รับชมรายละเอียดความสวยงามสำหรับคาร์โก้คันนี้ แบบถูกต้องและชัดเจนนะฮะต่อมาครับเรามาดูด้านข้างกันบ้างอันหยิบตลับเมตรมาแล้วนะเดี๋ยวคันนี้เราจะวัดความสูงกันใหม่ด้วยนะครับส่วนของตัวสีด้านข้างครับขาวสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะฮะแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มข้างโลโก้ไฮรักนะครับเดี๋ยวตรงนี้อันก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถให้กับลูกค้าใหม่หนึ่งรอบถามก็ถามครับ รถมันมีการใช้งานมาไหมแน่นอนตรงนี้เราไม่สามารถปฏิเสธหรือว่าพูดเลื่อนปัดให้กับลูกค้าได้รับทราบกันได้รถมีการใช้งานมาแน่นอนครับสำหรับคันนี้เลขไมล์ห้าหมื่นโลแต่ส่วนของตัวเครื่องยนต์เดิมนะครับสิ่งที่เราได้มีการเก็บก็คือตัวบอดี้รอบนอกตัวรถรวมถึงทั้งตัวตู้ด้วยอันนี้เรามีการเก็บแน่นอนนะฮะอาจจะมีเป็นตัวเศษสะเก็ดหินกระเด็นทรายข้ามนู่นข้ามนี่บ้างอะไรเล็กๆน้อยๆตรงนี้เราเก็บได้นะครับแล้วก็อย่างตัวตอนเดียวครับอีกอย่างก็คือจะเป็นตัวเสาคู่หน้า ตรงนี้ถือว่าสำคัญนะฮะรถเนี่ยในการเกิดอุบัติรถเนี่ยในการเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบหนักแบบน้อยหรือว่าแบบไหนก็ตามนะครับทุกอย่างส่วนสำคัญของโครงสร้างถือว่าสำคัญหมดถ้าเกิดอย่างด้านหน้าเนี่ยเราก็ไม่ต้องมากังวลตรงนี้แล้วเพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวการชนด้านหน้ามาฝากระโปรงเนี่ยมันปิดอยู่มันจะมากระแทกกระจกด้านหน้าตรงนี้แตกอ่านะครับแต่ถ้าเกิดอย่างพวกแบบอย่างเสา เสาเบี้ยวหรือว่าเสาคดอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะโดนช่วงอยู่ประมาณนี้ยังไงเสาโดนกินอยู่แล้วแน่นอนปฏิเสธหรือว่าหนีหายไม่ได้นะครับคราวนี้เราจะดูตัวเสาเนี่ยดูยังไงล่ะเรามาเปิดตัวซ่องในข้างประตูกันบ้างครับ สำหรับตัวเสาเนี่ยดูได้ง่ายมากเพราะว่าอย่างตัวเม็ดอาร์คเนี่ยนะฮะมันจะบอกเราได้อย่างชัดเจนเลยว่ารถเคยมีการโดนชนด้านข้างหรือว่ามีการตัดต่อในส่วนของตัวโครงสร้างทำให้มันเหมือนกับตัวของเดิมจากโรงงานหรือไม่ นะครับเม็ดอาร์คฮะกลมคมสวยชัดเจน การเว้นระยะห่างช่วงช่องไฟสวยงามนะครับถ้าเกิดอย่างเช่นเรามาเปิดดูฝั่งทางด้านนี้เม็ดกลมบ้างเม็ดขยุกขยิกบ้างนะครับหรือว่าในช่วงของช่องไฟในการเว้นอาจจะไม่เสมอหรือว่าอาจจะห่างกันเยอะเกินไปแบบนั้นตั้งข้อสังเกตได้เลยฮะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้และเราควรที่จะเลือกคันอื่นหรือเลือกร้านอื่นซื้อได้เลยนะครับแล้วก็รวมถึงตัวซ่องในข้างประตูด้วยเช่นเดียวกันนะครับและก็รวมถึงตัวซ่องในข้างประตูด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคนไม่รู้ก็ดูได้คนรู้แล้วก็ดูซ้ำได้นะครับไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยนะฮะแบบอย่างนี้เขาจะเรียกกันว่าตัวหัวกระสือนะครับหรือไม่งั้นเนี่ยเราลองสังเกตตรงตัวกระจกนะฮะถ้าเกิดกระจกแท้โรงงานเนี่ยมันจะมีเขียนว่าโตโยต้าอยู่นั่นแหละเหมือนกับพวกแบบ Honda นะครับ Honda เนี่ยพวกอย่างรถเก๋งเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวกระจกเดิมมันก็จะมีเขียนว่าเป็น Honda หรือว่าเป็นตัวโลโก้ตัว H นะครับคราวนี้ตรงนี้กันบ้างละ ตู้ทั้งใบเลย อันเก็บไว้เรียบร้อยนะฮะสีขาวนวลสวยนะครับสำหรับอย่างแบบนี้เนี่ยถามว่ามันเป็นตู้อะไรเป็นคาโก้ตู้ต่อครับต่อแบบไหนต่อหน้าต่อหลังนะฮะรอยต่อจะอยู่ตรงกลางนี้เห็นอย่างชัดเจนเก็บสียังไงก็เห็นนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นตัวนูนลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดอย่างอีกแบบหนึ่งตู้คาโก้เนี่ยมันจะเป็นก็ต่อล่างต่อบนแต่นี่เนี่ยคือต่อหน้ากับต่อหลังเข้ามานะครับแล้วก็พวกแบบอย่างฝาถังน้ำมันนะฮะก็จะมีเป็นตัวกิ๊บล็อกแบบนี้ให้พร้อมเลยนะฮะ เปิดใช้งานได้ตามปกตินะฮะดีโซงดีเซล บี ยี่สิบ นะฮะสำหรับ REVO นะครับแล้วก็ด้านหลังครับใส่เป็นตัวล้อกระทะผ่าขอบ สิบสี่ พร้อมด้วยยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ปี สองพันยี่สิบสอง เบิกให้ใหม่นะฮะดอกแน่นๆใช้งานกันยาวๆนะครับ ฝั่งด้านนี้ครับก็จะมีตัวคล้ายๆกับตู้ control นะฮะสวิตช์ควบคุมอะไรพวกนี้ใช้งานได้ตามปกติทั้งหมดนะฮะมันก็จะเป็นตัวเปิดหรือว่าตัวปิดนะครับจริงๆเนี่ยรีโมทเนี่ยมันไม่ได้มีติดมาให้นะแต่ว่าถ้าเกิดมันมีรีโมทก็สามารถใช้งานได้นะฮะเราสามารถปิดเปิดได้เลยไอตัวระบบไฟตรงนี้นะมันเชื่อมต่ออะไรแบตเตอรี่รถครับอันนี้แน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวจะมาลองกดเปิดให้ดูเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อ สำหรับตัวด้านท้ายครับถ้าเกิดตอนที่เรายังไม่ได้เอาลิฟต์ท้ายลงเนี่ยก็จะเป็นตัวด้านท้ายแบบนี้นั่นคือตัวตีนลิฟต์เนี่ยจะแปะขึ้นมาอยู่ตรงตัวฝาท้ายนะครับหรือว่าด้านท้ายตู้นะฮะอันนี้ก็จะมีตัวรอยอย่างชัดเจนนะฮะเป็นพื้นแบบตีนไก่นะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์กันสะท้อนแสง สาม เอ็ม นะฮะด้านล่างตรงนี้เดี๋ยวจะให้กล้อง insert ให้ดูนะครับพวกแบบอย่างโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็สำหรับอย่างไฟเลี้ยวไฟหรี่ด้านบนก็ติดหมดทุกดวงนะฮะสำหรับตัวลิฟต์ครับตรงนี้มีการต่อแล้วก็ทำช่วงล่างมาใหม่นะฮะอย่างปกติเนี่ยมันจะเป็นตัวโช้คไขว้กันฝั่งละตัวใช่ไหมครับแต่นี้จะเป็นตัวโช้คไขว้กันฝั่งละสองตัวสีขาวนะฮะแล้วก็ยางกันฝุ่นนะครับแหนบเนี่ยถ้าเกิดเรานับเป็นแบบสดๆตอนนี้เท่าไหร่นะฮะของเดิมห้าชุดบนนะครับอยู่ครบห้า หก เจ็ด แปด เก้าแผ่น แหนบฝั่งละเก้าแผ่นสองแผ่นก็สิบแปด สิบแปดแผ่นนะฮะเก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปดนะครับในเรื่องของตัวการรองรับน้ำหนักเนี่ยแน่นอนนะพวกนี้เนี่ยสมมุติว่าอย่างเป็นเครื่องจักรอุตสาหกรรม นะครับเครื่องจักรอุตสาหกรรมหรือว่าถ้าเกิดเป็นแบบของง่ายๆเลยที่เราเห็นกันขนส่งกันตามนะตอนนี้นั่นคือมอไซค์ ขนใช้งานได้เลยครับรองรับน้ำหนักน้ำหนักอะไรพวกนี้คือสบายคราวนี้เนี่ยเราจะมาเอาริบท้ายตัวนี้ลงกันบ้าง การควบคุมนะฮะมีแค่ตัวสองปุ่มเท่านั้นแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นแบบของใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีรีโมทติดมาด้วยแต่ถ้าอย่างแบบนี้ถามว่าไม่มีรีโมทเนี่ยใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้นะครับมันจะมีสองปุ่มนะครับเป็นตัวภาษาอังกฤษจะเขียนว่า on แล้วก็ off อันนี้เราจะกด on ก่อน กด on เนี่ยคือตีเข้านะฮะแต่ถ้าเกิดเรากด off กด off นี่คือเอาลงมานะฮะมันจะมีการตั้งฉากและอยู่ในส่วนหนึ่งขององศาเนี่ยมันก็จะกลายเป็น automatic ทันที อ่าประมาณนี้ automatic เนี้ยนะฮะเป็นแบบ automatic เนี้ยนะครับก็สักประมาณสี่สิบห้าองศาได้ถ้าเกิดอย่างแบบนี้คือมันจะลงมาเลยแบบอัตโนมัติแบบนี้อ่านะครับแต่เดี๋ยวสำหรับในตัวตู้เราก็มาเปิดกันอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันจะลงตัวอีกแบบหนึ่งอันนี้พี่ๆทุกท่านยังนึกภาพไม่ออกแน่นอนอันจะกดลงไม้มันสุดนะฮะอันจะกดลงไม้มันสุดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเปิดตัวตู้กันอีกทีหนึ่งแต่จริงๆถ้าเกิดมีรีโมทนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถ control ผ่านรีโมทได้แต่ถามว่ามันมีปัญหาอะไรต่อการใช้งานไหมไม่หรอกครับเพราะว่าตัวปุ่มกดคือมันยังใช้งานได้ตามปกติทั้งหมดและก็ส่วนของตัวระบบไฮดรอลิกด้วยเช่นเดียวกันเรามาเปิดฝาท้ายกันบ้างครับ เรามาเปิดแง้มฝาท้ายดูกันบ้างฮะ โอ้โห ตีนไก่นะฮะตรงประตูซ้ายขวานะครับสวยงามนะฮะตามท้องเรื่องนะครับคราวนี้เนี่ยพอเวลามันยกขึ้นเนี่ยมันจะมีในช่วงของระยะความห่างอยู่แล้วเดี๋ยวจะยกขึ้นให้ดูนะครับเดี๋ยวจะยกขึ้นให้ดู คราวนี้เราต้องกดเป็นตัว on นะขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาหนู ขึ้นมา กำลังขึ้นมาแล้วนะฮะกำลังขึ้นมาแล้วนะฮะ อันนี้คือเป็นแบบไม่ใช่ automatic นะครับคือมันจะขึ้นมาตามจังหวะของตัวที่นิ้วเรากด อ่าซักอยู่ประมาณนี้ อ่าซักอยู่ประมาณนี้นะนะฮะ สมมติว่าอย่างเป็นเครื่องจักรอุตสาหกรรมนะฮะเราเอาวางสินค้าไว้ตรงนี้แล้วเราจะเอาเข้าในตู้ได้ไงนะมันติดตัวที่มันเป็นช่องว่างระหว่างที่ไอ้เข้ไม่สามารถละลากเข้าไปได้ถูกต้องใช่ไหมครับแบบนี้เลยฮะ จบทุกอย่างจบทันทีนะครับตะขอเนี่ยจะมีฝั่งละสามมุมไว้ให้ล็อกตัวเชือกหรือว่าเป็นตัวโซ่นะครับตรงหัวเก๋งเนี่ยช่องตรงหัวเก๋งสามารถเก็บของได้อีกนิดนึงนะฮะแล้วก็สำหรับอย่างตัวพื้นแบบนี้แน่นอนฮะยังไงมันก็กันลื่นอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวพื้นด้านข้างด้านนอกอันได้เก็บรายละเอียดได้กับผู้ลูกค้าใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับตรงนี้ก็คือเห็นกันอย่างชัดเจนนะฮะสวยไม่สวยครับอันบอกเลยว่าสวยมากนะครับอาจจะเป็นรถที่เคยมีการใช้งานมาแล้ว แต่ถ้าเกิดอย่างตัวริบท้ายเนี่ยอันถามพี่ๆทุกท่านอย่างหนึ่งครับข้อตรงนี้มันเป็นข้อสงสัยแล้วก็ที่น่า ตั้งสังเกตให้กับพี่ๆทุกท่านได้พิจารณากันมากนั่นคือถ้าเกิดเราไปทำแบบนี้เองเนี่ย คุ้มไหมครับกับราคาที่เราจะเสียไปกับการติดตั้งลิฟต์ท้ายแบบนี้ไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะครับคาโก้เนี่ยถ้าเกิดยังไม่ใช่เป็นตัวตู้หนาเนี่ยบางๆแบบนี้เราไปทำเองเนี่ยหลังนึงเท่าไหร่ตู้ใบหนึ่งเท่าไหร่และไอตัวระบบไฮดรอลิกไอตัวลิฟต์ท้ายตรงนี้เราไปทำเองเนี่ยเพิ่มอีกเท่าไหร่นะครับถามว่าอย่างมอไซค์นะฮะหรือน้ำหนักในการรองรับแน่นอนนะสมมุติว่าเป็นพวกแบบอย่างเครื่องกลึง ซี เอ็น ซี นะครับพวกนี้ก็สามารถขึ้นได้ตามปกติหรือว่าอย่างมอไซค์เนี่ยเอาแบบที่เป็น สามร้อย ซีซี ขึ้นไป X-Max นะครับหรือว่า Forza สามร้อยห้าสิบ พวกแบบอย่าง Wave Dream นะฮะหรือว่า Victor อะไรพวกนี้ขึ้นได้สบายๆนะครับแต่อย่างที่บอกครับอันว่านะถ้าเกิดจุแบบเต็มแม็กเลยนั่นคือสำหรับเครื่องจักรอุตสาหกรรมที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะแต่เดี๋ยวนี้ครับเครื่องมงเครื่องไม้เครื่องมืออะไรพวกนี้เนี่ยคือมันไม่ได้หนักอะไรถึงขนาดนั้นแล้วแค่เอาตัวเครื่องมือเนี่ยยกขึ้นบนมาพาเลทนะครับ แล้วก็ลากเข้าไปในตู้อย่างนี้เรายึดเรายึดเรายึดจบเลย แต่ถ้าเกิดให้มันเหมาะสมเนี่ยอันว่านะเป็นพวกแบบอย่าง ของใช้อุปโภคบริโภคเนี่ยก็สามารถใส่ได้เหมือนกันคือมันเป็นตัวหลากหลายครับเราจะมองให้มันเป็นตัวงานหน้าเดียวมันก็ไม่ใช่ทั้งมีริบท้ายทั้งมีตู้คาโก้ และที่สำคัญเป็นตัวรถปีใหม่ อันนี้คืออีกหนึ่งจุดเลย นะฮะราคาค่อนข้างยืดซอฟต์มากนะครับก่อนหน้านี้ได้มีการรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่ามันไม่เต็มที่เพราะว่าตู้มันยังไม่สดและตู้มันยังไม่ใหม่แบบอย่างนี้แต่ตอนนี้คือเต็มกราฟเลยครับ การใช้งานของพี่ๆทุกท่านเนี่ยพี่ๆทุกท่านคิดไว้ได้เลยว่าถ้าเกิดแบบนี้เฮ้ยโหแม่งตรงใจกูเลยเว้ยเฮ้ยพี่กำลังหาแบบนี้อยู่เลยอ่ะติดต่อมานะครับ อันไม่ได้มีพวกนี้เนี่ยมาแบบบ่อยๆเพราะว่าอย่างที่อันบอกในช่วงเริ่มต้นว่าในเรื่องของการทำราคามันจะแพงกว่าแบบอื่นค่อนข้างที่เยอะมากอย่างเช่นเราเห็นกันทั่วไปเพลาลอย นะฮะถามว่าอย่างแบบนี้แพงกว่าเพลาลอยนะครับ อย่างแบบนี้แพงกว่าใส่แม็กสี่ล้อนะฮะถ้าเกิดอย่างตัวตู้ริบท้ายเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวระบบไฮดรอลิก สายไฮดรอลิกระบบไฮดรอลิกไม่ใช่ถูกๆนะครับของพวกนี้ พี่ทุกท่านครับตรงนี้คือใน ข้อตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งที่เราจะพิจารณาเลือกคาโก้ริบท้ายคันนี้ได้ง่ายขึ้น ใครสนใจคุณมีธุรกิจส่วนตัวคุณมีธุรกิจที่กำลังประกอบเนี่ยตอนนี้แต่ต้องการตัวรถมาขับเคลื่อนในธุรกิจของเราให้มันมีรายได้เดินขยับไปข้างหน้าหรือว่าก้าวไปข้างหน้าเอารถคันนี้ครับ รับน้องเราไปอยู่ในครอบครัวด้วย นำเงินนำทองมาให้กับพี่ๆทุกท่านได้ใช้กันแน่นอน นะฮะขับเคลื่อนธุรกิจของเราให้ไปข้างหน้าขับเคลื่อนธุรกิจของเราให้ก้าวไปข้างหน้า อันว่าคาโก้คันนี้ตอบโจทย์ได้ทุกรูปแบบฮะ พี่ๆทุกท่านครับอย่ามัวรีรออย่ามัวช้าเลย เราคงราคาทุกอย่างอันสรุปไปให้แล้วในช่วงเบื้องต้นเพราะนั้นตรงนี้คือทุกอย่างชัดเจนทั้งหมด ใครชอบใครถูกใจติดต่อมานะฮะแต่มันยังไม่ได้จบเพียงแค่เท่านี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันสักนิดหนึ่งตรงนี้อ่านเอาค้างไว้แบบนี้ก็แล้วกันนะฮะแต่สมมุติว่าอย่าง เอาง่ายๆเลยนะครับมันมันเป็นอะไรที่เราสามารถคิดกันได้แบบง่ายๆนั่นคือมอไซค์นะฮะสำหรับอันนะถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างเราเราเป็นแบบตาถีสาเนี่ยเราไม่รู้เรื่องอะไรอย่างพวกนี้เลยมอไซค์ประมาณสักสามคันสี่คันเนี่ยอันว่าได้เลยนะถ้าเกิดอย่าง X-Max เนี่ยก็หนึ่งขอสองขอสามขอได้เลยสบายๆเลยยิ่งเป็นพวกแบบเวฟดีมอะไรพวกนี้แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเครื่องจักรอุตสาหกรรมเนี่ยอันว่ามันจะพอดีบล็อกของมันพอดีบล็อกของมันตรงนี้หมายความว่าไงมันจะเป็นตัวตู้ต่อถ้าเกิดอย่างตัวเครื่องแรกนะฮะก็ไว้ในส่วนของตัวด้านหน้าเลยนะครับมันจะตรงบล็อกช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองพอดีส่วนสำหรับตัวเครื่องที่สองจะอยู่ประมาณนี้นะครับถามว่ามันจะล้นออกมาด้านท้ายไหมไม่ล้นอยู่แล้วฮะความพอดีแล้วก็ความยาวของตัวตู้ที่มันไหลออกมาจากตรงนี้ถือว่ากว้างมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่ารับน้ำหนักได้เยอะไหมแน่นอนฮะหลายกิโลเลยพอสมควรไม่เชื่อลองมาดูก่อนได้นะครับนี่คือสำหรับความพร้อมอีกอย่างหนึ่งและเป็นตัวรถอีกรุ่นหนึ่งที่เรามีการก้าวกระโดดหรือว่าข้ามเลเวลของตัวรถเพลาลอยหรือว่าตัวรถเพลาเดียวข้ามมาอีกหนึ่งเลเวลเป็นตัวรถคาร์โก้ลิฟต์ท้ายคันนี้ครับ ยังไงก็ต้องขอฝากรบกวนด้วยนะฮะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ คุ้มประหยัดแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราเข้าดูด้านในกันบ้างครับ เราเข้ามารับชมด้านในกันต่อนะครับสำหรับภายในเนี่ยก็เหมือนกับ REVO ที่เราเคยดูดูกันไปก่อนหน้านี้ Airbag สามใบนะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag นะฮะเครื่องเล่นก็จะเป็น ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม นะครับ Connect Bluetooth ได้นะครับแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี นะฮะแอร์นี่ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะครับตัวไล่ฝ้าปรับอุณหภูมิอุณหภูมิอะไรพวกนี้แล้วก็สวิตช์ตัวเปิดไฟตัดหมอกนะครับสำหรับตัวเกียร์ครับเป็นเกียร์ธรรมดาแบบหก speed ก็จะเท่ากับว่าห้าเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับกุญแจก็จะเป็นแบบรีโมทครับกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัวเซ็นเซอร์ล็อกนะฮะมองข้างก็เป็นแบบพับไฟฟ้านะครับแต่ถ้าเกิดอย่างพับกระจกมองข้างซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นแบบอนาล็อกหรือว่าใช้มือหมุนนะครับส่วนสำหรับตัวเบาะครับเป็นเบาะหนังสีดำหกสิบต่อสี่สิบไม่มีรอยขาดนะฮะไม่มีรอยยุ่ยสภาพสวยใหม่ทั้งเบาะฝั่งคนขับแล้วก็เบาะฝั่งนั่งข้างคนขับตรงนี้นะครับพื้นที่สำหรับตัวด้านในเนี่ยคือสะอาดเรียบร้อยเลย สวยใหม่กริบเลย สภาพอย่างแบบนี้นะครับถ้าเกิดอ่านเอาทะเบียนป้ายแดงมาใส่นะคันนี้น้องๆป้ายแดงเลยแต่สิ่งที่มันคุ้มค่ากว่าก็คือเราไม่ได้มีการบวกเพิ่มในยอดจัดเราไม่ได้มีการบวกเพิ่มในราคารถนี่คือราคาเดียวและจบเลยไม่ต้องเอาอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมแล้วครับแล้วก็อย่างหนึ่งอันบอกเลขไมล์ไปด้านหน้าแล้วคันนี้นะฮะถ้าเกิดพี่ๆทุกท่านอยากทราบระยะของการใช้งานนะครับเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อย สามสิบ กิโลไมล์แท้ครับรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับว่าถ้าเกิดเราจะเปรียบตัวอายุปีเนี่ยคันนี้รถปี ยี่สิบ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง รถ สอง ปีใช้งานไป ห้าหมื่นสามพัน สำหรับคาร์โก้ลิฟต์ท้าย พี่ๆลองเฉลี่ยดูว่ามันเยอะไหมครับสำหรับส่วนตัวอันมองนะอันอยู่กับตัวรถพวกนี้มาทุกวันเนี่ยถามอันนะอันว่าเยอะไหมล่ะอันว่าเยอะพี่ก็ว่าเยอะอันว่าไม่เยอะครับอันนี้คืออันไม่ได้เข้าข้างหรือว่าอวยนะแต่สำหรับรถที่ใช้ทำมาหากินอย่างพวกนี้เนี่ยเราคิดดูเวลาสองปีมันใช้งานไปแค่ ห้าหมื่น โลถ้าเกิดอย่างสองปีใช้งานไปแสนโลอันนั้นก็น่าจะมีเหตุผลขึ้นมาอีกหน่อยนึงอาจจะมีการใช้งานเยอะบ้างอะไรอย่างพวกนี้แต่นี่คือไมล์แท้ครับรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันมี warranty ร้านให้ อันมีบริการหลังการขายให้อันมีโปรให้อันทำฟรีดาวน์ได้ เพราะนั้นพี่ๆทุกท่านนะฮะอย่ามัวรีรออย่ามัวช้านะครับมีแค่คันเดียวอาจจะวันนี้มีคันนี้อยู่ในอนาคตหรือว่าในอาทิตย์หน้ามีหรือเปล่าวันนี้ไม่สามารถตอบได้เพราะรถพวกนี้คือในกลุ่มจำนวนที่มันน้อยมากแต่รับรองเลยว่าตอบโจทย์สำหรับธุรกิจทุกประเภทแน่นอน สำหรับคลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวจะขับรถไปข้างหน้าแล้วยังไงก็ฝากรบกวนพี่ๆทุกท่านกดติดตามกันด้วยฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้แล้วก็ช่อง YouTube นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่เดี๋ยวมาแนะนำให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะ